เฮทั้งประเทศเจมมาลงรูปคู่นางเอกคนสนิทพร้อมแต่งแล้วค่ะ เจมมาเรียกว่าเป็นหนึ่งทายาทคนบันเทิงที่มีความสามารถไม่แพ้กับคุณอาเลยทีเดียวค่ะสำหรับพายรินลดาที่นอกจากเรื่องการแสดงที่โดดเด่นของเธอแล้ว เรื่องความสามารถเรื่องภาษาของเธอเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทั้งครอบครัวของเธอนั้นทำงานทางด้านสายการบินนั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับประวัติของพายรินรดา สาวน้อยหน้าใสเอกการแสดงจากรั้วธรรมศาสตร์ค่ะ ที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่อยากเป็นแอร์โฮสเตสคนนี้ ให้มากขึ้นสักหน่อยสำหรับประวัติของพายนั้นมีชื่อจริงว่า รินรดาแก้วบัวสาย ภูมิลำเนานั้นเป็นคนกรุงเทพมหานครค่ะ เป็นหลานสาวของตู่นันทิดา และมีพี่ชายคือเค้กณัฐวัฒน์ค่ะสำหรับนั้นการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พายนั้นเป็นคนสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับวงการบันเทิงมากๆ โดยเธอเลือกเรียนเกี่ยวกับศิลปกรรมศาสตร์ เอกละครเวที ซึ่งเธอสามารถเขียนบทละครได้อีกด้วย ซึ่งเธอก็เข้าได้รับรองรับตรงเลยค่ะ ถึงแม้จะทำได้ดีในด้านงานการแสดง แต่ความจริงแล้วเธอชอบเรียนในด้านภาษามากๆ แต่สอบไม่ติดเลยเลือกที่จะเรียนทางด้านการแสดงแทนนั่นเองค่ะ ซึ่งพายรินรดานั้นได้ร่วมงานอยู่กับเจมมาผู้จัดการคนเดียวกัน แต่ยังตื่นเต้นยันฝ่ายชายไม่ได้จีบค่ะ แค่สนิทกันเพราะรู้จักกันมานานเท่านั้น ส่วนกระแสจิ้นกับพี่เจมนั้นก็ยังบอกละค่ะว่ารู้จักกันมานานก็สนิทกันแต่พี่เขาไม่ได้จีบค่ะ แต่ล่าสุดนั้นดูเหมือนว่าสถานะของทั้งคู่จะเป็นมากกว่าพี่น้องแล้ว เพราะทั้งสองไปไหนมาไหนด้วยกัน แถมหนุ่มเจมยังลงรูปคู่กับสาวพายที่แอบควงกันไปเที่ยว2ต่อ2ด้วยค่ะ